ลองดู มาแล้ว โอ้โห ขอ ขอเลยครับ อันนี้ Iconic Moment ตัวแรกของวันนี้ครับ มาแล้ว โอ้โห สุดดีครับ มา วันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค เอ ซี มิลานกันนะฮะ วันนี้มีแพ็คใหม่มานะครับ เป็น เอ ซี มิลานล่าสุด iconic ตัวใหม่ที่เพิ่งอัปเดตมาครับ อเล็กซานโด เนสตาครับผม
สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามตองเต้สามหนึ่ง สอง สามแล้วก็ไปเปิดลูกากูหนึ่ง สอง สามบูตาเกโดหนึ่ง สอง สามไปครับทองสามหนึ่ง สอง สามซ้ายสามหนึ่ง สอง
สามไป ชมพูมา มาแล้ว โอ้โห สุดดีครับ มาแล้วครับผม Iconic Moment ตัวแรกครับ และเขาก็คือ เท้าขวารองเท้าชมพู แบบนี้คือ เนสตาเนสตามาแล้ววู้ฮู้
君の虜になってしまえばきっと。
มาแล้ว โอ้เนต้าผมมาแล้วออกแล้วตัวแรกสุดเลยครับของ ไอ ดี ผมฮะ อาจจะลองดูสูตรที่ผมจะลองแล้วกันนะเนต้า หนึ่งครับ สองครับ สามครับ ซ้ายเจ็ดวินะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด ไปครับ เฮ้ย ออกเฉย และ Iconic Moment ตัวนี้ครับ รองเท้าชมพู และเป็นเนสตาแน่นอนแบบนี้ เรียบร้อยมาแล้ว
君の虜になってしまえばきっと。
ไม่เสียชื่อ Mutis Channel แล้ว ได้หนึ่งสอง สาม สี่ ห้าอากาศครับดูข้างล่างครับช้าๆครับเหมือนอากาศได้จริงนะดูข้างล่างอากาศช้าๆครับปึ๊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 บเอาอีกนิดเดียวจะถึงเก้าร้อยหัวใจแล้วทุกคนคนละหนึ่งหัวใจรัวๆหน่อย ไปผมดูต่อ ดูข้างล่างอากาศ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดไป มาดิ ไลกาดเว้ย มาหน่อย ไลกาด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  มันธรรมดาจริงๆเลยสุดยอดมาแล้ววู้ฮู้ มาแล้วครับผมไลกาด
君の虜になってしまえばきっと。
ไปลองดู มาแล้ว โอ้โห ขอ ขอเลยครับ อันนี้ Iconic Moment ตัวแรกของวันนี้ครับ รองเท้าชมพูก่อน โอ้โหรองเท้าดำครับ แล้วเหมือนจะเป็น ไร้กาดหรือเปล่าตัวนี้ โอ้โรนัลดินโญ่ครับผม มาแล้วครับ iconic ตัวแรกครับ มีแล้วยังยังไม่มีด้วยแจ๋ว